ไร่นาสวนผสม มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านต้องการ 3 ปีเท่านั้น มะพร้าว3 ปี มีทุกสิ่งทุกอย่าง
ลูกใหญ่มาก อุ้ย
มาดูมะพร้าว3 ปีครับพี่น้อง ปลูกมาแล้ว3 ปี น้ำคือชีวิต น้ำคือชีวิต นี่ควาย นี่คลองน้ำไส้ไก่3 ปีเต็มๆ ประมาณ2 ไร่ ที่2 ไร่ ไม่ใช่ของผมนะครับ ผมมาดูงาน มีข่า มีตะไคร้ มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีมะพร้าว100 ต้น นี่ปลานี่เยอะแยะเลยนะนี่ น้ำไม่น้อย มีปลาแล้วนี่ มีมะพร้าว ถ้ามีที่2 ไร่พอแล้วนี่ มีมะพร้าว
พ่อตกน้ำแน่
นี่
ย่างไปดุไร
มังคุด ไม่ใช่มังคุด มะละกอ มะพร้าวติดทุกต้นแล้ว ผ่านแห้ง ผ่านผ่านผ่าน สวยมาก แก้วมังกร
ใช่แกมาก่อน
พริกไทย นี่พริกไทย แก้วมังกร สวยมาก
มะพร้าว
นี่ซัมเมอร์ทำงานตลอด24 ชั่วโมง มีแดดมันก็ทำงาน ถ้าแดดหมดมันก็หยุด นี่ซัมเมอร์ดูดมาจากในห้วย
ย่างไปย่างมาตรงมา
ดูดมาจากในห้วยนี้ ไปทั้งวัน พื้นที่แค่2 ไร่ สวรรค์บ้านนา สวรรค์บ้านนา โอ้สวยมาก